สวัสดีค่ะ วันนี้เรายังอยู่กันที่โอซาก้านะคะ เราไปกันที่เลโก้แลนด์ ข้างในมีอะไรกันบ้าง เราลองไปดูกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณบ้านกระโดดดึงๆ เข้าไปดูด้านในกันต่อ ภายในจะมีร้านอาหารให้เราซื้อกินด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายโซน ส่วนใหญ่จะเป็นโซนที่ใช้สำหรับตัวต่อเลโก้ เอามาต่อกันรวมกันนะคะ
โอ้นี่ชิ้นต่อเองเหรอ มันคืออะไรครับ
ตาเบอร์เกอร์รถ
รถเบอร์เกอร์ โอ
เบอ้ร์เกอร์เยอะบูบู
เบอร์เกอร์รถบุมบุม เอา ลิซินจะเล่นอันนี้ใช่ไหมลูก เบอร์ริน
ตรงนี้เราจะปั่นจักรยานไปล่าพ่อมดกัน
แล้วมันไปอยู่ตรงไหนอะ ไหน โอ้ยก่อสร้างอยู่ก่อสร้างอยู่ก่อสร้าง แท็กซี่อยู่ไหน ว้าย
ตรงเนี้ยอลังการมากเลยอ่ะ เขาจำลองเมืองเลโก้ เมืองโอซาก้าขึ้นมาทั้งเมืองเลยอยู่ตรงนี้
นี่นี่นี่ go inside this car this car
สนุกสนานมากค่ะ
อะไรนะ อะไรอยู่ตรงไหนนะ
ป้าอยู่นั่นน่ะ
กุมบ้าอยู่นะ กุมบ้าอยู่ตรงไหนวะ
ตรงนั้นน่ะ
กุมบ้าอยู่ตรงไหน
ตรงที่ตรงนั้น
อ๋อแม่เจอแล้ว โอเค โอเค
ตรงนั้นน่ะ
บ้าอยู่ตรงนี้ อ๋อ แม่อุตส่าห์เจอนะ โอเค ต่อเป็นของเราเองลิจิน อันนั้นไม่ใช่ของเราอ่ะ เดี๋ยวเจ้าของเขามา ต่อเอง ต่อยังไงก็ได้
แต่ว่านี่อะเด็ก
เอา Rigzin รถ Rigzin ไม่ไปอ่ะ Rigzin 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 you still here your car is stuck อ่ะ เฮ้ยทำไมมันไม่ไปอ่ะ ได้ยัง จริงๆจะทำอะไรคะ
ดูมุมี่
มันได้รางวัลเหรอ รางวัลอะไรครับ
ว้าว วันนี้ต้องกลับบ้านซะแล้ว ตรงทางออก ก็ยังมีของเลโก้ให้เราได้เลือกซื้อกันอีก
โอเค โอเค วันนี้สนุกไหมครับ
ฮ่าฮ่า บ๊ายบาย แล้วเจอกันอีกนะคร
สนุกไหมครับวันันี้
บ
เดี๋ยวเราต้องกลับแล้วนะครับ
ได้เบเล่น
เย่